นี่ทุกคนพบกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เอ็ดมินจะมาแจกบ้านเรือนไทยตกแต่งใหม่ แล้ว บ้านเรือนไทยตกแต่งใหม่นี้เป็นของ FC ของเอ็ดมินนะจ๊ะแล้วเราต้องใส่2 ID นะมันจะได้รวมกันแล้วก็ได้ของเยอะๆทุกคนเดี๋ยวดูเอ็ดมินไปนะโอเค ID แรก เราบันทึก ได้แต่ ID ที่2บันทึกไม่ได้ นี่ ID แรกนะจ๊ะ เราต้องบันทึก ID แรกก่อนนี่ชื่อของน้อง YouTube ของน้องก็ชื่อแบบนี้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคเราใส่ ไปแล้วรอแป๊บหนึ่ง ประมาณ600 เมตร ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาด ID มากมายน่ารักน่ารักมาฝากเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวมันจะสอนใส่ยังไงให้มัน ID อยู่รวมกันแล้วจะได้ของเยอะๆเอาไปดูเลยเอ็ดมินเคยสอนแล้วนะไอคลิปก่อนหน้านั้นอะที่ เอา ID รวมกันอะจะได้ของเยอะๆน่าจะทำกันเป็นอยู่นะโอเคตอนนี้เราเจอแล้ว ไหนอยู่ไหนอะเจออะ เดี๋ยวใจเย็นๆดิทุกคนบ้านเรือนไทยนี่โอ้โห น้องเก่งมากเลยน้อง ต้องชมน้องจริงๆเลยน้องอายุประมาณ10 ขวบอะสร้าง โอ้โห สุดยอดอะอ้าวพี่ นี่เหรอบ้านเรือนไทยตกแต่งใหม่ ใช่นี่แหละแต่เรายังไม่ได้ใส่ ID รวมกันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ โอเค เราใส่ ตอนนี้เราก็กดไป ตรงตัวนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวกดให้มันเรือจุดๆจุดๆแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็เราก็ save นี่เขียนกดตัวนี้แล้วแล้วก็เราก็เขียนลงไป บ้านเรือนไทย บ้านเรือนไทยหนึ่งตกแต่งใหม่หนึ่งเอาไป แล้วแต่เราก็ save ไป โอเคเรา save เสร็จแล้วนะ ต่อมาเราก็เอาตี ID ที่สองโอ้โหทำไมยุ่งยากจังเลยเนี่ย ID ที่สอง รอแป๊บนึงใจเย็นๆ กำลังตีให้อยู่21 85 18โอเคเรากดตกลง กดโอเค กดโอเคอ้าวนี่ชื่อเหมือนเดิม มาแล้วจ้า อ้าว มาแล้วนี่เห็นไหมจ้า อ้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหมอ้าว เราต้องรวม ID ด้วยกันนะจ๊ะ จะได้บานตกแต่งเยอะอ้าวทำยังไงพี่ดูอ้าวดูนะเอาเรากด ไปตรงนี้ที่เราเซฟไว้นะจ๊ะเอากดไปเลย กดเลยนะกดแล้วนะอ้าวกดแล้วอ้าวเห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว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 เห็นไหมโอ้โหเราไปรีวิวดีกว่า อ้าว ทำได้นะเพราะว่าสอนช้าๆแล้วนี่อ้าวทุกคน เราต้องวนดูบ้านรอบๆก่อนนะจ๊ะ จะน่ารักขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ซีก่อน มัน มืดอ่ะมันไม่สว่างอ่ะเบอร์ 1แล้วกัน อ่ะเบอร์ 2เบอร์ 3เดี๋ยวเอาเบอร์ 2ดีกว่า เบอร์ 1เบอร์ 2อ่ะเบอร์ 2สว่างหน่อยโอเค เรา ไป ดูบ้านเรือนไทยตกแต่งใหม่น่ารักมากเลยทุกคนทุกคนน่ารักไหมถ้าน่ารักก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ น้องเก่งมากเลยดูซิ บ้านเรือนไทยตกแต่งใหม่ ทุกคนน่าจะชอบหลังบ้านนี้นะจ๊ะเราไปรีวิวข้างในดีกว่าก่อนจะไปรีวิวข้างในเราต้อง เข้าหน้าประตูนะจ๊ะ นี่โอ้โหมีที่ฉี่ให้ไปด้วยเหรอ กลัวไม่รู้เหรอเนี่ยโหมีหลอดไฟด้วยเสาไฟ แล้วก็เราจะมาถึงบ้านเราก็ต้องดูชื่อเจ้าของบ้านด้วยนะนี่ชื่อเจ้าของบ้านนะจ๊ะอ้าวประตูอยู่ไหนเนี่ยเปิดประตูให้แม่เข้าสิลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้ว อ้าว เข้าไปไงดีกว่า ขึ้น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  ทุกคนเอาไปทำละครได้นะ อ้าวเข้าไป โอ้โหมาถึงปุ๊บ เราต้องไหว้พระเลยเพราะว่าลูกคนนี้เป็นคุณลูกคนดีนะชอบ ทำบุญนะคะทุกคน เก้าอี้นี้น่าจะ คุณแม่กับคุณพ่อ นั่งบนให้ลูกนะ ทุกคนเข้าไปดูในห้องนะ เดี๋ยวดูห้องสิว้าว ห้องนี้มีเตียงนอนโอ้โหโล่งมากเลยโหน้อง ที่เอดมินบอกว่าทำห้องทำบ้านนะมันโล่งๆหน่อยเพื่อจะเอดมินไปรีวิวไปเนี่ยมันจะดูสะดวกหน่อยมันจะไม่เกะกะใช่ไหมทุกคนดูสิมีกระจกมีหน้าต่างหน้าต่างนี่ก็เปิดได้มาถึงเราเดินมาถึงนี่มันก็เปิดให้เลยนะ เปิดอย่างนี้เลย แล้วก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าเอาไปดูอีกห้องหนึ่งซิ อ้าวห้องนี้ก็เหมือนกันนะจ๊ะไม่ต่าง จากกันนะจ๊ะเหมือนกัน ก็น่าจะห้องของนู้นเป็นของพ่อแม่นี่ห้องน่าจะเป็นของลูกทุกคนเอาไปทำละครได้นะแต่มันจะยากหน่อยเพราะว่าไอดีรวมกันไงมันต้องทำฉากด้วยกันถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องตัดต่อเอา เอ็ดมินก็ทำละครแบบนี้แหละ โอ้โห ถ้าอยากได้ให้วิดีโอ ละครของเราออกมาดีเราก็ต้อง ใช้เวลาหน่อย โอเคเรามาดูชั้นล่างเซ นี่ห้องอะไรเนี่ย อ๋อนี่ห้องครัวนะจ้าโอ้ดูสิโต๊ะนั่งกินแล้วเนี่ย พอดีเลย นั่งทาน4 คน ก็มีหม้อหุง มีเตาแก๊ส มีข้าวสารแล้วก็มี ของเพียบเลยทุกคน โอ้โหเจ้าของบ้านนี่ใจดีจริงเลยทำมีกับข้าวเต็มโตเลยนี่ก็ตู้ใส่จานใส่หม้อนะจ้า หมดยังเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ยอ้าวเลยอีกห้องนึงนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องน้ำแน่ๆใช่ห้องน้ำแต่มันเล็กหน่อยแต่ก็พอดีอยู่เอาพอดีอยู่นี่ได้นะเขาได้ มันเล็กอ้าว เขาส้วมสิ อ๋อ มันเขาเอาประตูยังไงเนี่ยอ้าวนี่อ๋อเขาปิดอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ เราต้องปิดอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็เปิดเปิดเข้า เปิดเข้าแล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ยแล้วก็ปิด ออก งงไปหมดเลย โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้เป็นเรียกไม่ถูกเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยนะที่เขามีงัวมีอะไรด้วย ดูซิน่ารักดีนะทุกคน เอาไปทำละคร โบราณนี่ เหมาะเลยจ้ากับ ID บานนี้ ไอ้นี่หลังนี้โอ้โหบานนี้หลังนี้เรียกไงแล้วแต่ตามสบายใจของเอมิน โอ้โหหลังบานนี้ก็มี โอ่งน้ำนะจ้าตักน้ำเผื่อจะไปหุงข้าว เอ้ยไปไหนหมดเนี่ย เอาออกเปิดประตูให้แม่ออกลูก ก็น่ารักอยู่นะทุกคนดูดิปลูกต้นไม้ปลูก ดอกไม้สุดยอดเลยเอา ก็ คลิปนี้ก็เรารีวิวหมดแล้วนะถ้าใครอยากรับชมก็มาเลยจ้าไม่ว่ากันนะเอาไปทำละครได้ไม่ว่านะจ้า แล้วตอนนี้เราจะมาเอา หามุมเพื่อว่าจะถ่ายสกรีนหน้าจอเพื่อได้ปกช่อง YouTube ของเรา สอนด้วยล่ะสอนไม่จบไม่สักทีเลยเอาไหนดีเอามุมไหนดีเนี่ยทุกคน เอามุมไหนดีเนี่ยมันบังไปหมดเลย มันต้นไม้มันบังทุกคน เอ็ดมินน่าจะชอบมุมนี้นะ ให้มันเล็กหน่อย ก็ได้นะ เอาทำตามได้นะถ้าใครไม่อยากทำตามก็แล้วแต่ เราต้องให้คนมันดูมันใหญ่หน่อย ตรงนี้เราใส่ ID ตรงนี้เราเขียน หนังสือนะจ้า โอเคเราทำไงเนี่ยเราก็ถ่ายสกรีนสิอ้าวถ่ายไม่เป็นอีกเหรอเดี๋ยวไปสอนถึงห้องเลย นี่ถ่ายอย่างนี้ อ้าวเป็นยังเนี่ย ก็ดู โลโก้หน้าช่อง YouTube ของพี่แล้วไป ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็ชอบช่องของเราด้วยลาก่อนนะคะพี่รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย ย